รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าวันหนึ่ง พระนางมัทรีฝันร้าย เป็นฝันที่น่ากลัวมาก นางจึงขอให้พระเวสสันดรทำนายฝันให้
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
ว่าอย่างไรหรือ ท่าทางตื่นตระหนกเชียว
น้องฝันเป็นลางไม่ดีเลยค่ะท่านพี่
น้องฝันว่าอย่างไรหรือ
ฝันว่ามีชายผิวดำร่างใหญ่เข้ามาตัดแขนแล้วควักลูกตาของน้องไป น้องใจคอไม่ดี ท่านพี่ช่วยทำนายฝันให้น้องได้หรือไม่
น้องไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ น้องก็แค่กังวลไปเองน่ะ
แต่มันแปลกมากเลยนะคะท่านพี่
ในป่านี้มีแต่สัตว์ดุร้าย คิดจะทำร้าย น้องก็คงเก็บเอาไปฝันเองแหละ อย่ากังวลไปเลยหนาน้องพี่
เจ้าค่ะท่านพี่
เมื่อพระเวสสันดรกล่าวอย่างนั้น พระนางมัทรีก็รีบไปบอกกับลูก ๆ เพื่อที่จะไปเก็บผลไม้ในป่า
เจ้าทำผิดอีกแล้ว
เจ้านั่นแหละทำผิด ข้าเบื่อจะเล่นกับเจ้าแล้ว
ข้าก็เบื่อแล้ว
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน รอแม่ที่อาศรมแม่จะไปเก็บผลไม้มาให้กิน
จ้าแม่
จ้าแม่ เจ้าพูดตามข้าอีกแล้ว
เจ้านั่นแหละผู้ตามข้า
เจ้าแหละ
เจ้านั่นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบอกว่าอย่าทะเลาะกัน
เจ้า
เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมา
หนูจะรอแม่อยู่ที่นี่
เมื่อพระนางบอกกับลูก ๆ แล้ว นางจึงเข้าป่าไปหาผล หมาก รากไม้ตามปกติ หลังจากนั้นพระอินทร์ได้ส่งเทวดาแปลงกายเป็นพญามฤคราชเพื่อขัดขวางไม่ให้พระนางมัทรีกลับอาศรมไปขัดขวางการทำทานบารมีของพระเวสสันดร
ข้ามีเรื่องให้พวกเจ้าทำ
เรื่องอะไรเหรอครับ
เจ้าเห็นนางผู้หญิงที่มาเก็บผลไม้ในป่าหรือไม่
เห็นขอรับ
ข้าจะให้พวกเจ้าไปขวางทางนางไว้ เพื่อไม่ให้นางกลับไปขัดการทำทานของพระเวสสันดร เจ้าเข้าใจหรือไม่
เข้าใจขอรับ
ไปไป
พระพยาสัตว์ทั้งหลายทำไมถึงมาขวางทางข้าล่ะ หลีกทางให้ข้าเถิดข้าอยากกลับอาศรมไปหาลูกๆ
ข้าไม่หลีกหรอก
ไม่ ผู้ข้าจะขวางทางเจ้า
<laughs> หลีกทางให้ข้าเถอะนะข้าอยากกลับไปหาลูกๆ
พบค่ำแล้วหลีกทางให้นางเถิด
ขอบคุณท่านพญาสัตว์ทั้งสามที่หลีกทางให้ข้า
นางจะดูว่าเราชั่วร้ายไหมที่เราทำกับนางแบบนั้น เราเพียงทำตามคำสั่งของพระอินทร์ พระอินทร์โน่นที่ผิด
อะไร ข้าไม่ผิด ข้าก็แค่อยากให้การบำเพ็ญทานของพระเวสสันดรสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็เท่านั้น
หรือขอรับ
จริง ไปทำหน้าที่ของพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ ไป
ไปครับ ไปค่ะ
จ๋าแม่กลับมาแล้ว กัณหาชาลี กัณหาชาลีอยู่ไหนลูก
เมื่อเช้าทำเป็นเศร้า บอกไม่อยากจากลูกไป ทำไมเจ้าถึงกลับอาสมมืดค่ำเชียวนี้
ท่านพี่หมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ
ถ้าตอนนี้อยู่ในวัง ป่านนี้เจ้าคงโดนประหารไปเสียแล้ว
ที่น้องกลับอาสบช้า เป็นเพราะธรรมชาติแปรปรวน ในป่ามืดสนิททั้งแปดทิศ และยังมีราชสีห์กับเสืออีกสองตัวมาขวางทางน้อง ทำให้น้องกลับอาสบช้า
นี่น้องคิดว่าพี่โง่หรือ มันก็เป็นเพียงข้ออ้างน้องเฉยๆนั่นแหละ
น้องไม่เคยคิดจะมีชายอื่นใด ตั้งแต่ท่านพี่อยู่ในวังจนออกนอกวัง ท่านพี่ลองคิดดูดีๆ น้องไม่เคยคิดที่จะนอกใจท่านพี่ โปรดให้อภัยความผิดของน้องในครั้งนี้ด้วยเถิด
นางมัทรีเริ่มกังวลว่าลูกๆจะตายจากไปเสียแล้ว นางจึงไปถามหาลูกกับพระเวสสันดร แต่พระเวสสันดรนิ่งเงียบไม่ตอบ และไม่สนใจไยดีนาง นางกลุ้มใจมากเหมือนมีคนเอาเหล็กแดงมาทิ่มแทงให้เจ็บใจเจียนตาย ลูกหายไปก็หนักมากพออยู่แล้ว หากพระเวสสันดรไม่สนใจไยดี ก็คงจะสิ้นใจตายในป่านี้แล้วเป็นแน่
สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุดคนเห็นสุดคิด จะได้
เมื่อไม่มีลูกๆทั้งสองของน้องแล้ว น้องก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร น้องขอทูลลาท่านพี่
โถ น้องพี่ เจ้ารีบตื่นขึ้นมาเถิด พี่จะทูลความจริงให้น้องฟัง รีบตื่นเถิดน้องพี่
ลูกๆของฉันอยู่ไหนเพคะ
พระเวสสันดร พระเวสสันดร ท่านอยู่อาสมหรือไม่
ท่านมาที่นี่มีเรื่องอันใดหรือ
ข้ามีเรื่องรบกวนท่านนิดหน่อย ข้าขอลูกของท่านไปเป็นทาสให้แก่เมียของข้าได้หรือไม่
ได้สิ เหตุใดถึงจะไม่ได้
ขอบคุณพระเวสสันดร ไหนลูกของท่าน
กันหา ชาลี กันหา ชาลี ลูกอยู่ไหนมาหาพ่อหน่อย
จ๋าพ่อ
จ๋าพ่อ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่รักเจ้าทั้งสอง แต่พ่อต้องยกเจ้าทั้งสองให้ท่านชูชก ไปอยู่กับท่านชูชกนะลูก
หนูไม่อยากไป
ไม่อยากไป
ไม่อยากไป
เจ้าทั้งสองอย่าดื้อเลย เชิญท่านชูชก
นี่น่ะเหรอกัณหาชาลีที่ท่านยกให้ข้า มานี่เลย มา มากับข้าซะดีๆมา มา บอกให้มาไงเร็ว มา มา มาเร็ว รีบสิ
น้องอย่าโศกเศร้าไปเลย พี่ได้ยกลูกๆทั้งสองให้ท่านชูชก น้องจงอนุโมทนาบุญในการทำทานของพี่ครั้งนี้ น้องกลับมาจากป่าเหนื่อยๆ หากน้องรู้เรื่องลูก น้องคงต้องไปตามหาลูกเป็นแน่
น้องเลี้ยงลูกของน้องมาทั้งสอง น้องขออนุโมทนาบุญ อย่าให้ท่านพี่มีความทุกข์ในพระทัยเลย
ย